อะไรวะไม่เป็นไรเชิญน,นั่งครับเอนีน่ตาคุณเป็นอะไรอะ่ะมองเห็นไม่ชัดแค่อักเสบนิดหน่อยแต่หมอว่าตาคุณบอดนะไอ้หมอบอดบ้าอะไระถ้าตาผมบอดผมจะเดินข้าถมถนนได้ยังไงถนนต้องปาดเลนผมต้องเผเชิญโชครถสิบล้อรถบัสรถเบนซ์รถเ,เก่งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซ ไม่ได้แดกคุณหรอกนี่ยังไม่รวมเกาะกลางอีกนะ <g ülme> ทำไมคุณไม่ข้ามสะพานลอยล่ะครับเ้ย <c oughs> มีสะพานลอยก็ไม่รู้สิจัดแต่คนอย่างผมมีศักดิ์ศรีพอถึงยังไงผมก็ไม่ข้ามสะพานลอยทาไมไม่ข้ามล่ะครับ <c oughs> นักเลงนะย่อมไม่ข้ามหัวกัน เอางี้ถ้างั้นเดี๋ยวหมอขอตรวจตาคุณหน่อยแล้วกันไม่มีปัญหามันจ้าซะเหลือกเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้าไปในตาขึ้นสองนานๆตาจะบอดแต่ถ้าตาผมไม่พลาดน,นา่นาจะเป็นหลอดสินน่นมันกินเข้าไปในดวงตาทำอะไรอะหมอ ไม่ต้องตกใจครับเดี๋ยวหมอจะใช้ในาฬิกาเนี่ยทดสอบความไวประสาทต,ตาคุณอฮ <c oughs> มนาฬิกาสีแดงซะด้วยเป็นสีที่โปรดปานเดี๋ยวคุณมองตามนาฬิกานี้นะครับไม่ไมีปัญหาหรอกหมอแต่ขอเตือนคุณหมอไว้ก่อนนะครับประสาทตาผมไวมากแฝงเร็วๆเดี๋ยวจะหาว่าผมจะรังแกหมอพร้อมนะครับไป โอ้ยขอจะแค่ตายแมผมบอกแล้วไะครับเดี๋ยวผมอ่อยให้นะครับอืมนี่คุณฟังหมอนะมันเป็นไปไม่ได้นะที่คุณจะกลับมามองเห็นอีกอะ<ม>เป็นไปไ,ได้ไม่มีทางม,มีทางผมเป็นหมอนะผมถึงมาหาหมออกวนตีนเข้ามาแม่หมอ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 ึโอ้โหดีหมอคิดอะไรเพลินไปหน่อย<ๆ>นี่แต่หมอจะบอกคุณนะ ว่าคนตาบอดเนี่ยมีอยู่สองประเภทหนึ่งหนึ่งคือประเภทที่ยอมรับว่าตัวเองตาบอดเขาเรียกตาบอดน่ารักสองสองคือประเภทที่ไม่ยอมรับว่าตัวเองตาบอดไอ้ประเภทนี้เขาเรียกตาบอดหน้าทีนี่คุณคุณฟังผมพูดอยู่ก็เนี่ยคิดอะไรระเบิดอยู่มผมขอโทษด้วยนะผมไม่สามารถรักษาคุณได้จริงได้สิผมมีเงินผมสามารถจ้างใครก็ได้ นั้นเนี่ยมันฟาดหัวใครได้เงี้ยนะผมจะฟาดหมอฟาดพยาบาลพูดง่ายๆเนี่ยหมอกับพยาบาลเนี่ยก็คือขี้ข้าผมนี่แหละอยไม่ไหวแล้วโว้ยขาก็เด็นตาโยมอหกโอ้ยขอหน่อยเถอะหมออะโอพอดีหมอกินอะไรเพลินไปหน่อยผมการแล้วว่าคุณต้องรักษาผมไม่ได้ ไม่มีปัญหางั้นผมก็จะไปแต่โรงพยาบาลเนี่ยมีแผนกขมับไหมเชิญครับเชิญน้าครับ เป็นไรป่ะไม่เป็นไรเชิญน,นั่งครับเอนีน้ตาคุณเป็นอะไรอ่ะมองเห็นไม่ชัดแค่อักเสบนิดหน่อยจะหมอว่าตาคุณบอดเนะไอหมอบอดบ้าอะไรฮถ้าตาผมบอดผมจะเดินข้ามถนนได้ยังไงถนนต้องปาดเด็นผมต้องมาเชิญโชครถสิบล้อรถบัสรถเบนท์รถเก่งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซ ฮไม่ได้แดกคุณหรอกนี่ยังไม่รวมเกาะกลางอีกนะ <c oughs> ทำไมคุณไม่ข้ามสะพานลอยล่ะครับเ้ยมีสะพานลอยก็ไม่รู้จัด <c oughs> แต่คนอย่างผมมีศักดิ์ศรีพอถึงยังไงผมก็ไม่ข้ามสะพานลอยไมําไม่ข้ามเหรครับ <c oughs> นักเลงย่อมไม่ข้ามหัวกัน เอางี้ถ้างั้นเดี๋ยวหมอขอตรวจตาคุณหน่อยแล้วกันไม่มีปัญหามันจ้าซะเหลือกเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้าไปในตาขึ้นสองนานตาจะบอดแต่ถ้าตาผมไม่พลาดนา่นาจะเป็นหลอดสินนัน่นมันกินเข้าไปในดวงตาทำอะไรอะหมอ ไม่ต้องตกใจครับเดี๋ยวหมอจะใช้ในาฬิกาเนี่ยทดสอบความไวประสาทต,ตาคุณอืมนาฬิกาสีแดงซะด้วยเป็นสีที่โปรดปานเดี๋ยวคุณมองตามนาฬิกานี้นะครับไม่เป็นปัญหาหรอกหมอแต่ก็เตือนคุณหมอไว้ก่อนนะครับประสาทต,ตามผมไวมากแฝงเร็วๆเ,เดี๋ยวจะหาว่าผมจะรังแกหมอพร้อมนะครับ ไปพ่อนะครับพ่อนะครับโอ้ยขอจะเค็ดตายแม่ผมบอกแล้วไงครับอย่ผมอ่อยให้นะครับนี่คุณฟังหมอนะ มันเป็นไปไม่ได้นะที่คุณจะกลับมามองเห็นอีกอะเป็นไปได้ไม่มีทางมีทางผมเป็นหมอนะผมถึงมาหาหมอเอกวนตีนขมักแม่อหมอหมอหมอึโอ้โหพอดีหมอคิดอะไรเพลินไปหน่อยนี่แต่หมอจะบอกคุณนะว่าคนตาบอดเนี่ยมีอยู่สองประเภทเหนึ่งคือประเภทที่ยอมรับว่าตัวเองตาบอดเขาเรียกตาบอดน่ารัก สองสองคือประเภทที่ไม่ยอมรับตัวเองตาบอดไอ้ประเภทเนี้เขาเรียกตาบอดหน้าทีนีค่คุณคุณฟังผมพูดอยู่ปะเนี่ยคิดอะไรลาเดินอยู่มผมขอโทษด้วยนะผมไม่สามารถรักษาคุณได้จริงได้สิผมมีเงินผมสามารถจ้างใครก็ได้เงินเนมันฟาดหัวใครได้เงี้นนะ,ะผมจะฟาดหมฟหอฟาดพยนบาริญพูดง่ายๆน่ะ หมอกับพยาบาลเนี่ยก็คือขี้ข e ้าผมนี่แหละคุณไม่ไหวหรือวยขตาก็ะเดาะตายังไหกโอ้ยขอหน่อยเถอะหมอโอ้พอดีหมอคิดอะไรเพลินไปหน่อยคมการแล้วว่าคุณต้องรักษาผมไม่ได้ไม่มีปัญหางั้นผมก็จะไป แต่โรงพยาบาลเนี่ยมีแผนกขมับไหม